หน่วยคลิปของ identity v5 นะผมนะเป็นเซิร์ฟของญี่ปุ่นนะ ก็เดี๋ยวผมแปลให้นะกันนะ
这是一场神奇的运动会，
ภาษาอังกฤษพอไหว ตามเริ่มแข่งขัน
获胜者
เป็นแข่งขันไง
将获得一次抹除人生遗憾的机会。
กิจกรรมใหม่ที่เรามา เพิ่งได้เริ่มการแข่งขัน
比赛吸引了来自世界各地的选手。
ทั่วประเทศ ทั่วประเทศนี่ว่า
比赛即将开始，请各位选手做好准备。
โอ้ย ทนายนี่ว่า
他们都曾经成名在望，
แต่พวกเขานั้นพยายามมากที่สุดเลย
却离至高荣誉只差一步之遥。
อ๋อพยายามมากที่สุดเพราะเขาไม่มีโอกาสแค่ครั้งเดียว นะ ไปให้นะ
如若没有当初的遗憾，
อนาคตของพวกเขาจะเป็นยังไง
今后的景象又将会如何？
เนี่ย อุ้ย สุดยอดไปให้คุณแม่เจซานี่นะสวยมากเลยครับผมนะไม่ใช่ลองผิดเบอร์นะ
从这里开始，便不复存在退路。
แต่ว่าพวกเขานั้นต้อง มีเริ่มต้นแค่ครั้งเดียว
决战的帷幕已经拉开，
เพราะเขาต้องการ ชนะอ๋อเริ่มต้นแค่ครั้งเดียว
你准备好了吗？
การแข่งขัน โอ้โหบอกเลยว่าการแข่งขันนี่มันดีมากๆเลย ตอบแป๊บนึงก่อน เป็นธีมของการแข่งขันของ identity v โทรศัพท์อะไรเนี่ย เฮ้ย โทรศัพท์เป็นอะไรเนี่ยฮะในคลิป identity v ไม่ได้อย่างงี้วะโทรศัพท์ด่วนดิ ก็เป็นการแข่งขันนะ โอเคโฆษณาดูทูใหม่อีกแล้ว เอาเยี่ยมไปดิฮะ โอ้ยมาทุกภาคเลยเนี่ย ทุบเป็นอะไรเป็นบ้าอะไรเนี่ยมั่ง
这是一场神奇的运动会，获胜者
เนี่ย เอาด้วยไม่ใช่ใช่
将获得一次
ฮาร์ดบูทอะไร
抹除人生遗憾的机会。
นี่ไง
比赛吸引了来自世界各地的选手。
เป็นแบบการแข่งขันประเทศทั่วโลกเนาะจะมาได้ไงโควิด -19
比赛即将开始，请各位选手做好准备。
เป็นตะเกียงของคุณทนายนะกันนะมาดู skin เลย มา skin นักเต้น
他们都曾经成名在望，
แต่พวกเขามันไม่มีโอกาสที่สุดออโต้เซฟ
却离至高荣誉只差一步之遥。
แต่ว่าพวกเขามีโอกาสแค่ครั้งเดียวใช่ดับปี้ไหมเนี่ย เฮ้ยนั่นมันน้องตาเสียวทหารรับจ้าง
如若没有当初的遗憾，今后的景象
แล้วมันนุงนี่ว่ะ
又将会如何？
ไอที่มันร่องหุ่นอ่ะอันนี้เป็น skin ของแม่เจซาของเรานี่สวยมากหนูพวก ผู้ชายอ่ะ
从这
ง่าย skin ของฮันเตอร์ตัวใหม่ทำไมหนูน่ากลัวเฮ้ย ไอ้หนูเลยนะโคตรน่ากลัว <laughs> ทำไมจะกินได้ไงเห็นแล้วคือต้องสะดุ้งอ่ะน่ากลัวมากอ่ะ
里开始，便不复存在退路。
ห้องสุ่มอีกแล้วเนี่ยแต่ว่าพวกเขานั้นจะต้องชนะ
决战的帷幕已经拉开，你
รางวัล
准备好了吗？
โอเค เป็น skin ของนักกีฬาเนาะส่วน skin ของ hunter จะมีแค่3 hunter นั่นเองเนาะโซ่ survival นี่มีหลาย survival เนาะ โอเคทาเกนูนะ มี skin ของ hunter ตัวใหม่นี่น่ากลัวมากแล้วก็โซเซฟแม่เจซาแค่3ตัว เพราะ survival นี่ยังเยอะ เฮ้ยเยอะไปแล้วนี่นะ ก็ฟังเสียงเกมนี้เดิมไม่มีเสียงผมพูดดีกว่าไปแล้วฮะ ฟังเสียงเองฮะ โอเค ฟังเสียงเองฮะ ผมจะไม่พูดอะไรทั้งสิ้นให้ทุกคนฟังเอาเอง
这是一场神奇的运动会，获胜者将获得一次抹除人生遗憾的机会。比赛吸引了来自世界各地的选手。比赛即将开始，请各位选手做好准备。他们都曾经成名在望，却离至高荣誉只差一步之遥。如若没有当初的遗憾，今后的景象又将会如何？从这里开始，便不复存在退路。决战的帷幕已经拉开，你准备好了吗？
นี่ฮะเป็น skin ของทั้งหมดของ identity v เนาะตอนนั้นว่าการแข่งขันเพิ่งจะเริ่มต้นนะฮะ พวกเขาจะเอาชนะให้ได้นะ แล้วก็แบบ มี skin ต่างๆนะเช่น skin นักเต้นนะ skin นักเต้นสาวสวยเราไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้เหมือนกัน รู้แล้วคือใส่หมวกอ่ะน่าจะเป็นนักสนะ น่าก็ skin ของ hunter ตัวใหม่นี้น่ากลัวนะก็ บอกว่าจะแข่งขันเนี่ยเพิ่มเริ่มต้นทำไมพวกเขาจะไปดูกัดแค่ครั้งเดียวอนาคตพวกเขาจะเป็นยังไงอนาคตนะ คืออนาคตเนี่ย ไม่ต้องห่วงเพราะเขาได้ตีกันฆ่ากันนี่แหละนะ ส่วน hunter ตัวใหม่เนี่ยโอ้โหน่ากลัวใช้ได้เลยนะเนี่ย โอเคก็กดไลค์กับเดี๋ยวใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยคลิปนี้พวกสั้นเลยฮะ ของพวก hunter พวก survival นะครับนะ วันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่อยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปพัฒนาใหม่ๆของพวกเราสวัสดีบ๊ายบายบาย。